โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp สามสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับ Friday Night คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่ห้านัดสำคัญเลยครับสไลตาลีนะครับนาโปลีทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับกายารีอันดับ สิบสี่ นาโปลี เจ็ดสิบเก้า แต้มจากการชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ไป สี่ นะครับ เกมล่าสุดบุกเสมอปาม่ามา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ คืนวันนี้อันโตนิโอคอนเต้ติดโทษแบนหมดสิทธิ์คุมทีมข้างสนามนะครับ ไปโวยในเกมล่าสุด ส่วนตัวหลักอย่างซานิสลาฟโลบอตกาน่าจะยังเจ็บลงไม่ได้นะครับ ประตูก็อเล็กซ์เมเร่เกมรับลามานี่กับโอลิเวล่านะครับ ตรงกลางก็ใส่ทั้งฟรองก์องเดอองกิซ่าบิลลี่กิลมัวสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแนวรุกก็มาติโอโปลิตาโนจาลูก้าลาสปาโดลี่แล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่ชาวเกาะกายารี สามสิบหก แต้ม จากการชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบเก้า เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเวเนเซียมา สามศูนย์ นะครับ ดาวิเดนิโคล่าก็มีผู้เล่นการหลักนะครับ เยอรี่มีน่าคุมเกมรับตรงกลางอเลสซานโดดิโอล่ากับมิเชลอโดโปนะครับ ตัวริมเส้นก็นาเดียซอเทียกับอังเจโลแนวรุกโรเบโตปิกโคลี่กับซิโก้วูลูวัมบูนะครับ โดยได้เลโอนาร์โด ปาโวเลติกองหน้าตัวเก่าพ้นแบนกลับมาเป็นตัวเลือกครับ นัดแรกเจอกันนาโปลีบุกถล่ม สี่ศูนย์ นะครับ ก่อนเกมนาโปลีเป็นต่อเยอะนะครับ เอาง่ายๆสถานการณ์เงื่อนไขนาโปลีนำอินเตอร์หนึ่งแต้มแข่งพร้อมกันนะครับ ถ้านาโปลีชนะจะการันตีการคว้าแชมป์เซเรียอาโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเกมคู่อินเตอร์นะครับ ส่วนกายารี่เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ เต็มที่คือการรักษาอันดับ สิบสี่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ แน่นอนก่อนเกมนาโปลีเป็นต่อเยอะครับ เอาง่ายๆอาจจะกดดันบ้างนะครับ เพราะเป็นเกมสำคัญ แต่ว่ากายารี่เอง พี่เจตก็มองว่าก็น่าจะปล่อยจอยเหมือนกันนะครับ คือพวกเขาทำได้ดีในเกมในบ้านนัดล่าสุด นัดสุดท้ายส่งท้ายกับแฟนบอลไปแล้วครับ ดูแล้วน่าจะเข้าทางนาโปลี ประตูแรกมาไวพี่เจตมองว่าไหลครับ นาโปลีจะเปิดบ้านการันตียิงขาดอย่างน้อย สอง ประตูแน่ และอาจจะมากกว่านั้นคว้าแชมป์เซเรียอานะครับ ให้เชียร์นาโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย